สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกสิงหาคม 64 ให้กับเพื่อนๆกันนะ การแบ่งวันที่ของช่องเราเป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็จะไม่เหมือนกับของไทย รายละเอียดการแบ่งวันที่ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกท่านค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ ที่เพิ่งจะเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทาง Channel นี้กันนะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานความรักในฝั่งของคุณเพื่อนๆกันก่อนเลยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับใครคนนั้นของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานในฝั่งของคุณหน่อยค่ะ ใบแรกนะคะ The Star นะคะ อาจจะมีชาวราศีกุมภ์ด้วยกันนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะคะ เพื่อนๆชาวกุมภ์ ตามมาด้วย 10 ดาบ 4 ถ้วยนะคะ The Empress และ 5 ไม้เท้านะคะ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้หรือว่าในอดีตที่ผ่านมา มันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะเนี่ย ตีกันยุ่งเหยิงวุ่นวายเลยนะคะ บางท่านนะคะอาจจะเป็นการทะเลาะกัน มีปากเสียง มีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันระหว่างคุณกับใครคนนั้น แต่ในบางเคสนะคะ ก็อาจจะเป็นประเด็นที่มีเพื่อนฝูงญาติมิตรคนรอบข้างนะคะ เข้ามาทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหากันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ บางท่านนะอาจจะเหมือนกับว่าไปพบเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะคะ เสียใจนะ เฮิร์ตหนักมากเลยนะคะ บางท่านนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะมีคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วคุณอาจจะมารับรู้ความจริงทีหลังนะ ว่าเขามีใครของเขาอยู่แล้ว เขาอาจจะมีภรรยามีสามีของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ ในบางเคสนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอคุณรับรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะก็มีแต่ความเจ็บปวดเสียใจเนาะ เหมือน ตัวคุณเองนะคะอาจจะ มีการไปถามหรือไปพูดคุยนะ กับใครคนนั้นของคุณแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมานะคะ ก็มีแต่ความเสียใจเนาะแล้วก็อาจจะมีแต่แบบคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะทำร้ายใจกันกลับมานะทำให้ตัวคุณเองนะคะต้องกลับมา เยียวยารักษาบาดแผลภายในจิตใจของตัวคุณเนี่ย เหมือนว่าบางท่านนะคะ เรื่องราวต่างๆนะที่คุณกับเขาเคยมีประเด็นกันบางท่านอาจจะผ่านมานานพอสมควรแล้วนะคะแต่บางท่านนะก็อาจจะ เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองนะ แต่ดูแล้วนะคะตัวคุณเองก็พยายามจะเข้มแข็งนะพยายามที่จะลุกขึ้นยืนขึ้นใหม่อีกครั้งด้วยตัวคุณเองเพราะว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่ มีความคิดบวกอะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่ามองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนที่มองทุกอย่างในแง่บวกนะแล้วคุณก็เชื่อว่า ตัวคุณเองอะจะสามารถเข้มแข็งขึ้นได้เหมือนกับว่าเจ็บแค่เนี้ยมันยังไม่ถึงกับตายนะตัวคุณก็ยังไหวอยู่นะคะจะพยายามเข้มแข็งให้ได้นะคะในเร็ววันนี้นะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะหรือว่าช่วงปัจจุบันนี้นะคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะ มี คนใหม่ๆนะคะที่เขาแบบอยากจะมาพูดมาคุยอะไรกับคุณนะเขาอาจจะอยากจะมามอบความรักอะไรให้กับตัวคุณก็เป็นไปได้แต่ว่าตัวคุณนะคะรู้สึกว่าคุณ อาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้คลิกนะคะไม่ได้รู้สึกถูกใจกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่คนที่ใช่ก็ไม่มานะคะเพราะว่าคนที่ใช่สำหรับคุณนะเขาก็ทำคุณไว้เจ็บปวดนะคะแสนสาหัสมากๆเลยนะ ในจังหวะเวลานี้นะคะเพื่อนๆบางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์ของการตั้งครรภ์มีบุตรอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ก็อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะบางท่านนะอาจจะเครียดมากนะคะอาจจะล้มป่วยเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเพื่อนๆกันด้วยนะ ไปต่อค่ะเราไปดู พลังงานนะคะความรักในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะพลังงานในฝั่งของตัวเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ๋อแล้วก็เพื่อนๆบางท่านนะคะตัวคุณนะหรือว่าเขานะคะ อาจจะมีความเป็นเดอะสตาร์นะมีความเป็นคนเด่นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะอาจจะเป็นดาราศิลปินนักร้องเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เราไปดูพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันตัวเขาเป็นอย่างไรบ้าง 4 ไม้เท้า โอ้ The Empress ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ The Magician 10 เหรียญ 6 ไม้เท้านะคะขึ้นมา พลังงานในฝั่งของเขากับคุณมันดูแตกต่างกันมากๆเลยอ่ะ ฝั่งคุณรู้สึกเหมือนถูกทำร้ายนะคะ ทำให้เจ็บปวดเสียใจนะ แต่ในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่าใครคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเขากำลังจะมีครอบครัว กำลังจะสร้างครอบครัวกับใครคนหนึ่งของเขาอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าใครคนนั้นเขาอาจจะมีคนที่เป็นตัวจริงแล้วนะคะ และตัวเขาก็มีการเป็นครอบครัวกัน มีการสร้างครอบครัว มีการอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการซื้อบ้านสร้างบ้านนะคะ สร้างที่อยู่อาศัยการย้ายมาอยู่ร่วมกันเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านนะ ใครคนนั้นของคุณ เขาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ กับคนที่เขาเลือกนะ ประมาณนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะคะ เขาต้องการความก้าวหน้า ต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ต้องการความมั่นคงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ บางทีนะคะ ใครคนนั้นนะ ที่เขาเลือกนะคะ ที่จะสร้างครอบครัวด้วยอ่ะ คนคนนั้นนะ เขาอาจจะมีฐานะที่ดีนะคะ ที่จะสามารถช่วยเหลือสนับสนุน support ตัวเขาให้เจริญก้าวหน้ามากกว่าที่เป็นอยู่ได้นะคะ เหมือนว่าใครคนนั้นช่วย support ในเรื่องของการงานการเงินให้กับตัวเขาได้นะคะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาเป็นคนฉลาด เป็นคนหัวดีนะ เป็นคนมีไหวพริบ มีความรู้รอบตัว แต่บางทีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม มีชั้นเชิงในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้แล้วก็บางทีนะ คนคนนี้ถ้าเขามีเล่ห์เหลี่ยมมีชั้นเชิงนะ มันก็เป็นสถานการณ์ความรักที่ตัวเขาว่ามีใครของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาทำให้คุณต้องเจ็บเนาะ มาดึงคุณเข้าไปนะคะ ทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะ ตัวคุณน่ะก็อยู่ของคุณดีๆนะคะ ประมาณนี้นะ บางทีคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเห็นแก่เรื่องของผลประโยชน์อะไรในชีวิตของเขานะคะ กับทางที่เขาเลือกเดินนะ ประมาณนั้น แล้วก็ใครคนนั้นของเขานะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์ตั้งบุตร ไม่ใช่ตั้งบุตร การตั้งครรภ์ การมีบุตรนะคะ ด้วยกันก็ได้ด้วยนะคะ ดูแล้วเนาะ มันเกี่ยวกับเรื่องของ เงินนะคะ เงินและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ไปดูพลังงานเอาคำกันดีกว่าค่ะ แนวโน้มนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนอะที่ แต่มันก็เป็นไปได้นะว่าบางเคสนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวกันเนี้ยแหละ แต่ว่ามันมีปัญหามีเรื่องอะไรที่มันขัดแย้งกันก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีการวางแผนในเรื่องของการอยากจะมั่นหมายแต่งงานอะไรกันนะคะ การย้ายมาอยู่ร่วมกัน บางทีนะคะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะ กำลังคิดวางแผน เหมือนกับวางแผนอนาคตนะ วางแผนในการสร้างครอบครัวกับคุณให้มันมีความมั่นคงมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านเป็นครอบครัวกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันมีเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ไม่เข้าใจกันนะ มันมีเรื่องอะไรที่คุณกับเขาอาจจะ ยังไม่ค่อยจะลงตัวกันสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ บางท่านก็ มีปัญหากันเองเนาะ งั้นเราไปดูพลังงานเอาคำนะคะ อุ๊ย ไพ่กระเด็นออกมาเลย ขอดูนะคะ แนวโน้มเอาคำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ จะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นบ้าง Devil นะคะ อาจจะมีชาวราศีมังกรมาเกี่ยวข้องนะ ตามมาด้วย King เหรียญ 5ไม้เท้าออกมาอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมันอาจจะ ยังเป็นประเด็นปัญหากันอยู่นะคะ King ไม้เท้าและ 4 เหรียญ ในเคสของใครที่เป็นครอบครัวกันมาก่อนอยู่แล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าคุณกับเขานะ ก็ยังคงทะเลาะกันนะคะ มีปัญหามีปากเสียงอะไรกันอยู่ดีนะคะ ยังเคลียร์กันไม่ค่อยได้นะ แต่ด้วยความที่คุณกับเขานะคะ มันยังมีอะไรที่ผูกพันผูกมัดผูกติดกันไว้อยู่นะคะ ทำให้คุณกับเขายังไม่สามารถจะตัดขาดความสัมพันธ์จากกันได้นะ มันก็ยังคงมีความ หึงหวงกันอยู่ด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่เป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กนะเป็นคนที่แบบ เขาอาจจะห่วงคุณก็ได้นะคะเพราะว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงเป็นคนเด่นคนดังเนาะเป็นคนที่ดูดีนะคะดูโปรไฟล์ดีนะแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ ห่วงคุณมากๆนะทำให้มันเกิดปัญหากันก็ได้ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดที่ผิดทางผิดเวลาเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมนะคะก็ดูแล้วความสัมพันธ์นี้ มันก็ยังไม่จบเหมือนกันนะคะมันอาจจะยังเคลียร์กันไม่ได้แต่ก็ยังไม่จบยังไม่ขาดจากกันบางครั้งนะคะมันก็ยัง วนเวียนนะคะยังมีความคิดถึงห่วงหามีความเสน่หามี passion มีความลุ่มหลงนะคะในกิเลสตัณหาในเรื่อง18บวกในเรื่องเซ็กส์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขายังมีอะไรที่มันยังผูกพันผูกมัดกันอยู่นะคะ ใครคนนั้นของคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆด้วยนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความจริงจังกับเรื่องงาน มีความ เหมือนกับว่า อยากจะได้ความก้าวหน้ามั่นคง ในตำแหน่งหน้าที่การงานมากๆและรวมถึงเรื่องการเงินด้วยนะคะที่เขาแบบ อยากจะมีความมั่นคงอะทั้งการงานการเงินให้มันดีให้มันมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ประมาณนั้นความขัดแย้งก็ยังมีอยู่นะคะ ดูแล้วแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้ มันก็ยังเคลียร์กันไม่ได้ยังไม่ลงตัวกันเลย แล้วก็บางท่านนะคะก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของเรากับเขานะคะ ที่มันเคลียร์กันไม่ได้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร จะเป็นชาวธาตุใดราศีใดก็ได้นะคะพลังงานหน้าไพ่นี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปอินอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะอันไหนที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะไม่ต้องไปรับไว้นะขอให้รับไว้แต่ในพลังงานที่ดีๆก็พอนะคะแล้วก็พลังงานหน้าไพ่มันอาจจะสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้ด้วยนะคะ เราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นกันบ้างนะคะถ้าหากว่าเขาบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ 8 ดาบนะคะขึ้นมาตามมาด้วย 6 ถ้วย The Sun Queen ถ้วยนะคะและ 3 ถ้วย สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเคยเป็น คนเก่าๆกันมาก่อนในอดีตนะคะเขาเองก็คิดถึงนะคิดถึงความรักความผูกพันความสุขที่เคยมีให้กันนะคะในอดีตที่ผ่านมานะในบางท่านนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยกันด้วยก็ได้นะอาจจะคุณเด็กกว่าเขาเขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะแล้วก็ถ้าท่านไหนนะคะที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะอาจจะมีลูกมีบุตรด้วยกันนะคะตัวเขาเองก็คิดถึงมากๆเลยนะคะคิดถึงคุณด้วย แล้วก็คิดถึงลูก ด้วยนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้บางทีตัวเขาเองก็รู้สึกว่ามันมืดแปดด้านนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีคิดถึงไหมก็คิดถึงอยากมีความสุขนะคะอยากกลับมานะ อยู่ใน ที่ที่คุณกับเขานะคะเคยอยู่ด้วยกันเคยมีความสุขด้วยกัน เหมือนว่าเขาเองก็อยากจะกลับมา มีความสุขกลับมารียูเนียนกับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ณเวลานี้ มันอาจจะยังทำไม่ได้นะคะมันอาจจะติดอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างในฝั่งของเขาก็ได้ ในบางท่านนะคะอาจจะมีการบล็อกมีการปิดกั้นอะไรกันเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะเป็นคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณ แต่ดูแล้วอาจจะเป็นคุณที่บล็อกเขาไปก็ได้นะคะเพราะว่าตัวเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อยากกลับมานะ อยากจะ return กลับมานะคะแต่ว่าจังหวะและเวลามันยังไม่ใช่นะและถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนมีพันธนาการที่ทำให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างที่ใจเขาปรารถนานะคะเพราะว่าบางทีเขากับคนของเขา ก็มีในเรื่องของลูกนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้เขาเองก็ไม่สามารถจะ มาจัดการความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณได้นะคะมันเหมือนมันติดอยู่ในอุปสรรคปัญหานะเนี่ย ที่ตัวเขาเองก็อึดอัดมากๆเลยนะคะทำอะไรไม่ได้นะได้แต่คิดถึงคุณนะคะ มาดูในฝั่งของคุณบ้างค่ะสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณบอกอะไรเขาผ่านคลิปนี้ได้คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า Hermit นะคะเขาอาจจะเป็นชาวราศีกันย์ก็ได้นะคะ Judgment Wheel of Fortune The Strength นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ และ 8 ไม้เท้านะคะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเอง เหมือนตัวคุณนะคะ จะอยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของคุณนะ จะ ไม่ปริปากไม่พูดไม่บอกไม่ร้องขออะไรทั้งนั้นนะคะ จากเขานะ คุณบอกว่าคุณจะอยู่เงียบๆในพื้นที่ของคุณเอง แล้วก็จะเฝ้ารอคอยวันเวลา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันดำเนินแล้วก็ผ่านไป ถ้าเกิดว่าคุณกับเขา จะได้อยู่ เป็นคู่กัน ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาจะได้กลับมา สานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วกันนะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณเอง อาจจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้มามากพอแล้วนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากลำบากนะคะ มีความไม่เข้าใจกันนะ มีในเรื่องของอีโก้ มีในเรื่องของความแตกต่างกัน ในเรื่องของความคิดทัศนคติการใช้ชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางท่านนะคะ ก็อาจจะ เป็นความรักกับ ชาวต่างชาตินะคะ ที่แบบมันแตกต่างกันในหลายๆเรื่องนะคะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่ามันยากอะ่ะ ถ้าจะให้คุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ มากกว่านี้ตัวคุณก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณทำเต็มที่แล้ว คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ในเมื่อ คุณทุ่มเทไปนะคะ มันก็ยังไม่เป็นผลนะคะ ในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองก็ขออยู่เฉยๆ ขออยู่เงียบๆแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณกับเขานะคะ จะได้วนเวียนกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเบื้องบนได้กำหนดไว้ แต่ในเวลานี้ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาต้องพลัดพรากห่างจากกันไป เหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ ก็จะเฝ้ารอนะ รอแบบเงียบๆของคุณ ว่าสักวันหนึ่งถ้าตัวเขา หลุดพ้น จากปัญหาจากอุปสรรคของเขาแล้ว เขาอาจจะกลับมาหาคุณ เขาอาจจะติดต่อทักทายกลับมาหาคุณเองนะคะ แต่ในเวลานี้ตัวคุณจะไม่ทำอะไรแล้วเนาะ คุณเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ เหนื่อยมามากพอแล้วนะ กับความสัมพันธ์ที่ทุ่มเทไปนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ได้แค่ความ ว่างเปล่ากลับคืนมานะ ประมาณนี้นะคะ ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะคะ ไพ่บอกว่า let your friend help you นะคะ unrequited love และ make the effort นะคะ ไพ่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ตัวคุณนะ มีความเครียด มีความอึดอัด มีความทุกข์ใจ เศร้าใจ เสียใจนะคะ ลองพูดคุยกับเพื่อนไหม ปรึกษาเพื่อนไหมนะคะ นะ อาจจะต้องมีเพื่อนนะคะ สักคนนึงนะ ที่เขาแบบ รับรู้รับฟังอะไรเรื่องราวของชีวิตคุณได้นะ ให้เพื่อนคุณนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณดีกว่าไหมนะคะ บางทีเขาอาจจะเพื่อนของคุณเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรคุณบ้างนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรให้คุณดีขึ้นหรอก แต่ว่าเขาอาจจะช่วยเป็น ผู้รับฟังให้กับคุณได้นะคะ ประมาณนั้นนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความรักที่มันเป็น unrequited love อะบางทีนะคะ คุณกับเขา มันอาจจะยังไม่ได้มีแรงดึงดูดต่อกันที่มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ขับเคลื่อนกันไปนะคะ มันก็เลยอาจจะต้องมีการพลัดพรากแยกห่างจากกันไปนะคะ แต่ในบางความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขา เคยเป็นครอบครัว เคยเป็นคนรัก เคยมีการวางแผนพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานอะไรกันมาก่อน บางทีนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องการความพยายามให้มากขึ้นกว่านี้ก็เป็นไปได้ เหมือนกับแบบ มันอาจจะต้องแบบใส่ความพยายามเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนาะก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยที่ผ่านมาก็แบบใส่เต็มแล้วนะคะ พยายามแบบสุดตัวแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบางทีนะคะ มันอาจจะมีในบางจุดบางส่วนนะคะ ที่เราอาจจะ ขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ได้นะคะ อาจจะต้องลองไปทบทวนนะคะ ไปสำรวจคุณภาพของความสัมพันธ์นี้ดูนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ ได้อยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวเนี่ยนะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณน่ะได้ทบทวนหัวใจตัวเอง ได้ทบทวนถึงความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาด้วยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ตรงไหนที่ มัน ขาดตกบกพร่องไป ตรงไหนที่มันยังไม่ดีเพียงพอนะคะ ตัวคุณอาจจะได้มีการทบทวนนะคะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ได้ไพ่ Power นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนว่ามันต้องแบบใส่พลังงานเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ ใส่ความพยายามใส่ พลังเข้าไปในนั้นด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนะคะ มันก็อาจจะเป็นจริงได้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็ คือเราก็ไม่ได้ไปรู้นะว่าในฝั่งของเพื่อนๆแต่ละคนเนาะตัวคุณแบบ ได้พยายามมากแค่ไหนแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆนะคะ ก็ลอง พิจารณานะคะ ในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆดูกันละกันเนาะว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นพลังงานโดยรวมเนาะบางท่านอาจจะ สู้สุดๆแล้ว บางท่านอาจจะรู้สึกว่าแบบมันก็ยังมีอะไรที่แบบเราก็ยังทำได้ไม่เต็มที่ยังไม่ดีเพียงพอนะคะ ก็ลอง ปรับปรุงนะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรดูใหม่นะ แล้วก็อาจจะรวมถึงการปรับเปลี่ยน mindset ของคุณใหม่ด้วยก็ได้นะคะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ LINE ID ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดสอบถามตารางคิวว่างกันก่อนได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซานะคะ ก็สามารถไปดูภาพสินค้าได้ที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ Facebook Fanpage ของทางช่องด้วยนะคะ ชื่อเดียวกับช่องนี้เลยค่ะ ชื่อเพจว่า Tarot by Jummy นะคะ โอเคค่ะ เรา ก็แปะตัวลิงก์ของ Facebook นะคะ ทั้ง 2 อันไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ